มันจะได้เข่าแล้ว
ได้ไหมนี่เพราะว่าเราต้องฝึกฝนเวลาถึงเราจะเพิ่มพลังในกลางแล้วก็หุบวันละนาทีเนี่ยเวลาเราเลิกงานเนี่ยต้องทำให้ได้ช้าๆไม่ต้องรีบนะครับทำช้าๆแต่มีจังหวะถูก เพราะว่าเราจะเพิ่ม coordination ของ เวลาเราปวดบ่า ปวดไหล่นะปวดข้อสะโพก ข้อเข่าข้อเท้ามันไปด้วยกันอันนี้เราต้องฝึกกันให้สัมพันธ์กันให้มันกลางออกไปแบะ หูแบะมันจะทำให้วันละนาทีนะครับไม่ต้องทำมาก คนที่ปวดเข่านี่ต้องระวังอย่าเพิ่งทำแต่หมายถึงว่าใครที่ไม่ปวดเข่าให้ไปทำดูก่อนแต่คนปวดเข่าต้องทำช้าๆก่อนทำเท่าที่ได้เวลาทำเท่าที่ได้แต่ให้ยืดตัวขึ้น มองตรงๆนะลองเทสดูว่าเราทำได้ถึงนาทีไหมอันนี้ก็ใกล้แล้ว นะให้วันละนาทีนี่ก็พอแล้วไม่ต้องทำเยอะมันจะเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราไปทำตามหมอขิงดูนะครับวันละนาทีสุดยอด